ชื่อดินนะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นนักศึกษาอยู่ครับ อาการที่เป็นก่อนใช้ก็จะมีอาการ แสบหรือปวดเวลาขับถ่ายครับ ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนครับ เคยรักษาวิธีไหนยังไม่เคยเลยครับ เออใครให้รู้จัก Phantana ก็จะเป็นทางพ่อแม่ผมครับ เขาเห็นตัวนี้ เป็นสมุนไพรที่ใช้รักษาริดสีดวง ที่ตัดสินใจใช้ก็เพราะว่าผมมีอาการ ปวดมากๆในช่วงสองเดือนถัดมาครับ เลยลองใช้ครับ พอใช้แล้วอาการดีขึ้นอย่างไร ก็ ในช่วงวันวันหนึ่งวันถึงสองวันก็อาการบวมลดลดน้อยลง อาการแสบก็เริ่มไม่ค่อยมีแล้วครับ ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไร ก็ปรับเปลี่ยนเยอะเลยครับ อย่างเช่นอย่างแรกเลยพฤติกรรมการกินครับ ลดอาหารรสจัดให้น้อยลง ทานผักทานผลไม้ให้เยอะขึ้นครับ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆครับ อยากแนะนำบอกต่อก็อยากแนะนำครับ เพราะ อาการของริดสีดวงนี่มัน มีโอกาสจะเกิดได้ หลายบุคคลหลายอาชีพ ขนาดผมยังเรียนนักศึกษาอยู่เฉยๆผมยังเป็นเลยครับ